ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมโซมอนนะครับผม วันนี้ผมไม่ได้มาทำคลิปอะไรนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแบบ มาขออภัยท่านผู้ชมนะว่าทำไมผมไม่ได้อัดคลิปอะไรเลยนะตั้งนาน นะเพราะ1 ปีแล้วนะผมโอเค ตอนนี้ก็จะเป็นปี 2566 แล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้ผมไม่ได้อัดคลิปไง เดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะอัดคลิปแล้วนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่าจะอัดอะไรดีนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ วันเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมจะอัดแน่นอนนะครับ อย่าลืมคอมเมนต์มานะว่าผมให้ผมอัดคลิปอะไรนะครับ ผมกับฉลามจะได้ทำคลิปกันนะครับผม แล้วเจอกันนะครับ บ๊ายบาย ผมแค่มาบอกเฉยๆแล้วกันจะ บ๊ายบาย กดไลค์ผมด้วย ผมจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไป เจอกัน